สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ppchawa ครับผม รู้ได้ว่าเพิ่งตื่น แต่ผมน่าจะเพิ่งตื่นจริงแหละ โอ้ ได้หมด สวัสดีทุกคนนะครับผม พี่บุญ อยู่ไซก็ โอ้ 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 สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีรอบที่ 10แล้ว ครับวันนี้ก็ จะมาอธิบายเรื่องเมื่อวานเนาะที่โดนแฮ็กไปก็ คือตอนแรกอ่ะผมจะ ยืนยัน verify IG แล้วคราวนี้แบบ เขามาหลอกผมให้ส่งอีเมลไปให้เขาแล้วเปลี่ยนเป็นอีเมลเขา แล้วคราวนี้ก็ ไปเลยครับผม ใช่ คุณอรน จะร้องไห้ เมื่อคืนนี้แบบ เครียดแบบเครียดมากครับผมแต่ว่า ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับตอนนี้หายเครียดแล้ว ใช่ตอนนี้คือ IG account ของผมอะไปขึ้นอยู่ประเทศตุรกีแล้วอะ ตอนที่ดูเมื่อวานมั้ง ไปขึ้นอยู่ประเทศตุรกีแล้ว ใช่ <laughs> คืนนี้ คุย อ๋อเมื่อคืนคุยกับตี้ถึงตี 1ตี 2พี่ตี้ เมื่อวานผมก็คุยพี่ปาตี้ถึงมันตี 3ตี 4นอนไม่หลับเลยเมื่อคืนบอกเลยว่าแบบ เมื่อคืนคือแบบ เครียดแบบจนไม่รู้จะพูดยังไงแบบ เครียดมาก ใช่ ไหนไหนแกล้งกดขอ กดตรงไหน เออ พี่บุญอยู่ตรงไหนอะ พี่บุญมันไม่ขึ้นพี่อะ มันอยู่ไหน พี่บุญกดออกไปแล้วก็กดเข้ามาใหม่ได้ไหม คือตรงนี้มันไม่ขึ้นอะมันหายไปเลย